ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปชมรายละเอียดของ Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานระดับพรีเมียมที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโตโยต้าหรือกำลังมองหารถยนต์หรูรุ่นใหม่ที่โดดเด่น รีวิวนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพครบทุกมุม เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่แตกต่างจากซีดานทั่วไป มาพร้อมตัวรถที่ดูสูงคล้ายรถครอสโอเวอร์ ด้านหน้ามีไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบที่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าแนวกว้าง เพิ่มความดุดันและความล้ำยุคเส้นสายตามตัวถังคมชัดและลงตัว ช่วยให้รถดูทันสมัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะรุ่นสีขาวที่ตัดกับแถบโครเมียมและสีดำได้อย่างสวยงามด้านท้ายมาพร้อมแถบไฟเลดยาวเต็มคันดูทันสมัยและล้ออัลลอยขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ก็ยิ่งเสริมภาพลักษณ์ที่หรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ในส่วนของสมรรถนะ Toyota Crown สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังไฮบริด สอง แบบรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรพร้อมระบบไฮบริดให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสามสิบหก แรงม้าเหมาะกับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกลแบบประหยัดน้ำมันแต่ถ้าคุณต้องการความแรงมากขึ้น รุ่นแพลตินัมมาพร้อมระบบไฮบริดแม็กซ์ที่จับคู่เครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มรูปแบบอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด วินาทีถือว่าแรงมากสำหรับรถซีดานไฮบริด ด้านอัตราประหยัดน้ำมันก็ถือเป็นจุดเด่น รุ่นไฮบริดธรรมดาทำได้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตร ลิตร ขณะที่รุ่นไฮบริดแม็กซ์ยังทำได้ราว สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตร ลิตร แม้จะมีสมรรถนะสูงถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพลังและความประหยัด เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างภายในของ Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบห้า หรูหราสวยงามและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงมีไฟตกแต่งภายในพวงมาลัยและแดชบอร์ดดีไซน์เรียบหรู พร้อมหน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งมาตรวัดและหน้าจอสัมผัสกลาง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงระดับพรีเมียม เจ บี แอล พร้อมใช้งานในรุ่นสูง เบาะนั่งนุ่มสบายโดยเฉพาะในรุ่นแพลตินัมที่มาพร้อมเบาะอุ่นและระบายอากาศทั้งด้านหน้าและหลัง รวมถึงหลังคากระจกพาโนรามาพื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวาง เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการความสบายในการเดินทาง ในเรื่องความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยชุดระบบความปลอดภัย Safety Sense สามจุดศูนย์ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนการชนระบบช่วยรักษาเลนระบบตรวจจับจุดบอดและอื่นๆ ครบถ้วนเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Crown สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล อี รุ่น Limited อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาท และรุ่นท็อปอย่าง Platinum ราคาอยู่ราวๆ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่เป็นรถหรูหรือซีดานไฮบริดระดับเดียวกัน ถือว่าคุ้มค่าและมีจุดเด่นชัดเจน ถ้าคุณชอบรถที่รวมความแรงความหรูหราและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียว Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบห้า